<laughs> ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึง วันที่ฉันได้ครอบครองการ์ด meta ทั้งหนูและแมว ไม่ใช่มึง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่การ์ดสองหนูเลเวลสองอะนะ ทอมัสวินเข้าเมื่อไหร่ก็รู้เรื่องเลยนะครับ แต่ประเด็นของคลิปในวันนี้มันก็คือเจ้าการ์ดโจมตีมึนนั่นเองนะสำหรับเลเวลแรกนะครับจะทำให้เราตีมึน ศูนย์จุดหก วิ เจ้าการ์ดใบนี้มันสามารถใส่กับแมวได้ทุกตัวเลยนะครับแล้วมันก็ยังเป็นการ์ดที่ pro player เขานิยมใช้ใส่กับแมวขาวด้วยนะครับคือปกติแล้วคนที่เขาเล่นแมวขาวเซียนๆเนี่ยเขาจะไม่ใส่ตาแดงไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงซะน้ำหอมเวลสามเนี่ยมันก็ทำให้ตีหนูทีเดียวล้มอยู่แล้วไงคือผมไม่ได้เล่นแมวมาประมาณเกือบเกือบอาทิตย์ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่เล่นทั้งแมวทั้งหนูเนี่ยจะเข้าใจนะครับว่าการที่เปลี่ยนเล่นสับไปสับมาเนี่ยมันต้องปรับตัวขนาดไหนนะแต่ในวันนี้ผมได้การ์ดตีมึนมานะครับก็เลยจะมาทำคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมดูนะสำหรับเกมแรกเดี๋ยวผมจะเล่นแมวขาวก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเกมที่สองเนี่ยเราจะมาเล่นทอมกันนะสำหรับเกมนี้มันมีหนูที่ขึ้นแบ็คลิสต์ของผมสองตัวเลยนะก็คือเจ้าหนูนักสืบแล้วก็โรบินฮูดนะครับคือโรบินฮูดกับหนูนักสืบเนี่ยมันเป็นหนูสองตัวที่ผมเกลียดมากๆเลย <laughs> คือแบบมันจุกดีมากเลยเว้ยเค้กมันหอมหวานใช่ไหมล่ะเฮ้ยมันหอมหวานใช่ไหมฉันรู้นะว่าพวกแกเนี่ยจะทำอะไรจะเล่น step ตัวหนึ่งล่อ step ตัวหนึ่งเก็บใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจะยังไม่ตีแกหรอกนะยังไม่ตีแกหรอกนะ <laughs> มันมันมายืนรออยู่ข้างบนทำไมวะ หนูโรบินฮูดเขาอยู่ห้องวิทยาศาสตร์กันนะครับมันอยู่ห้องที่ผสมยากันได้วะถ้าให้ผมเดานะครับเขาต้องผสมยาที่มันหายตัวได้แน่เลยอะคือเกมนี้มันมีทัฟฟี่หนูเล็กด้วยนะครับมันเอามาแก้ทางเราโดยเฉพาะเลยนะ โอเคไหนไปดูซิดื่มยากรอบไปก่อนนะครับจะตีโดนไหมตีโดนเอ้ากูไม่ได้หยิบจานมาเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่ได้หยิบจานมาปาหยิบโดนกระดัก อย่างไงอะครับ มันช่วยกันดีจังวะโอเคจุ๊บไปครับผมมันมันมันลุมบูลลี่ผมมันลุมแกงผมไอ้หนูพวกนี้ไม่นะ กูดาวเลย ข้อเสียของแมวขาวคือตัวมันค่อนข้างบางนะครับคุณผู้ชมมันถึกกว่าแมวดำนิดเดียวอุ้ยอุ้ยได้ทำไมมา อย่างไงครับโดนไปหนึ่งทีมันถึกกว่าแมวดำนิดเดียวเองนะแล้วก็คือมันฟื้นตัวช้ามากๆเลยนะครับเป็นหนูที่ฟื้นตัวช้าอันดับต้นๆเลยมั้ง ทัฟฟี่หนูเล็กมันหายตัวอยู่อ่ะมันคอยสแปม อาร์ พี จี ใส่หน้าผมอยู่นั่นแหละไอ้บ้าโอเคจุ๊บโดนโรบินฮูดไปจังหวะนี้จะปล่อยให้จุ๊บกัดกินไปเรื่อยๆดีไหม ไม่เอาดีกว่าพี่ใจร้อน <laughs> คือมันยืนร้อยเราตีเลยนะครับมันรู้นะครับว่าถ้าเกิดมันวิ่งเนี่ยมันจะเลือดลดไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่มันฉลาด คือผมไปตามคนอื่นดีกว่าวะตามโรบินฮูดมันเสียเวลานะครับมันเป็นหนูที่พิ้วไงโอ้โหเขาดันชีสกันได้สองสามก้อนแล้วว่ะจังหวะนี้คือผมยังแขวนใครไม่ได้สักคนเลยเนี่ยหรือว่าตานี้เราจะแพ้วะงั้นมันก็ถึงเวลาที่ผมจะเล่น step ที่ผมเกลียดมากที่สุดเวลาเจอแมวขาวแล้วนะครับก็คือการโซโลชีสนั่นเองคือเขายังไม่รู้ไงว่าผมมาเซตห้องนี้เตรียมรอพวกเขาไว้แล้วนะโอเคเคลียร์ของไม่หมดครับเขาจะได้ไม่มีของมาลุมแกงแล้วนะจะกระโดดไปไหนฮึมจะกระโดดไปกระโดดมาทำไมไอตัวแสบ <laughs> มันเป็นตัวที่แสบมากเลยนะถ้าเกิดใครเล่นโหดๆเนี่ยทัฟฟี่หนูเล็กเนี่ยคือผมเล่นไม่โหดไงผมเลยไม่อยากเอามาเอามาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับ
A mouse has been rescued from the
เริ่มเดือดน้ำหน้าทัฟฟี่หนูเล็กแล้วนะมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะตอนนี้น้ำหอมน้ำหอมผมเวลสามแล้วน้ำหอมผมเวลสามแล้วนรกมาเยือนพวกแกแล้วนรกมาเยือนพวกแกแล้วทีเดียวล้มไปสองตัวว่ะจังหวะนี้มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะแกงพวกเขาคืนบ้างนะเออแบนไปไอ้หนูอย่าทำน้องหรือฮือชื่อมันอย่าทำน้องนะครับแต่ว่าไม่ทำไม่ได้แล้วจังหวะนี้เออไปจรวดสูงนะถ้าแกเนี่ยพิวนะใช่ไหมฮือแต่ผมจะเล่นทีละตัวดีกว่านะครับผมมาเฝ้าตัวโรบินฮูดไว้ก่อนรู้สึกว่าซิดนีย์เขาจะอยากช่วยเหลือเกินนะอยากช่วยเหลือเกินใช่ไหมฮือน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอมผมเวลสามแล้วเนอะ
A mouse has been dispatched.
<laughs> กำแพงเปิดแล้วด้วยเวลาจรวดเร่งแบบคูณสองนะครับตอนนี้โอเคซิดนีย์น่าจะบินแน่แล้วแหละนะจุบกันไว้ก่อนครับอ่าบินไปแล้วครับผมโอเคได้เวลาไปจัดการไอ้สองตัวแสบนะครับหนูนักสืบแล้วก็ทัฟฟี่หนูเล็กนะอ่าวางแถบไว้ก่อนวางแถบไว้ก่อนโอ้โหไม่ติดสถานะน้ำหอมเมื่อกี้ยังไงแกก็น็อกอยู่ดีมานี่เลยมานี่เลยมานั่งจรวดบนเลยแกเนี่ยแล้วกูก็ไปโยนเกมฉีดน้ำหอมต่อหน้ามันเนี่ยตอนนี้กำแพงจะแตกแล้วนะครับแต่ว่าเขาจะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่าถ้าเกิดเขาเข้าไปนี่คือพวกหนูแพ้เลยนะ เข้าไปเฉยเลย
What the fuck was that?
สำหรับเกมที่สองเราเจอหนูซิดนีย์สองตัวนะครับคือถ้าเกิดสองตัวเนี้ยเขาเล่นเป็นมันก็จะเป็นงานหยาบสำหรับผมเลยนะหนูซิดนีย์มันเป็นหนูที่โหดก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นหนูที่เล่นค่อนข้างยากไง
The mice have picked up some cheese.
โหมาขนชีสเลยเหรอซิดนีย์จังซิดนีย์อุ้ยโอ้โหกูตีไม่โดนได้ไงวะเนี่ย คุณผู้ชมอย่าไปแชร์ช็อตนี้ให้ใครดูนะ คือช็อตง่ายๆแบบนั้นกูตีไม่โดนเฉยเลย แล้วก็เสียตาแดงไปด้วยนะเมื่อกี้โอ้โหทำจริงซิดนีย์คือแบบต้องโดนตาแดงล้มแล้วนะครับอ่าน้องหนูซิดนีย์โผล่มาอีกแล้วน้องหนูซิดนีย์โผล่มาแล้วก็เอาแจกกันดำมันกระโดดสวนมันกระโดดสวนตาแดงว่าวอีก กูตีวะ กูตีอะไรของกูเนี่ย โอเคจังหวะนี้ต้องโดนแล้วไหมจังหวะนี้ต้องโดนแล้วไหมกระทะไปอีกหนึ่งทีสวยงามฉันได้แกมาแล้ว เมื่อกี้ผมตีซิดนีย์ว่าวไปสามทีอะคุณผู้ชมคิดดู ไปโดนทีสุดท้ายที่แบบไม่มีตาแดงอะไอ้บ้าสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่รู้นะครับน้ำพุมันสามารถล้างสถานะพริกไทยได้นะครับแล้วก็ล้างสถานะไอเดินสลับด้านได้ด้วยนะเวลาที่เราโดนเนี่ยเราก็มาแช่น้ำพุนะครับ หนูโจรสลัดมันดันชีสอยู่ข้างล่างว่ะเราโซนตัวนี้ไว้ก่อนนะครับคือถ้าเกิดมีซินนี่สองตัวเนี่ยมันจะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะงั้นผมจะโซนให้มันบินไปตัวนึงก่อนนะหนูโจรสลัดมาว่ะจังหวะนี้หนูโจรสลัดมา ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยผมมีตาแดงรออยู่ ไปเลยครับผมซิดนีย์ตัวแรก ไปไหนกันนะเจ้าพวกหนูมาให้ยิงซะดีๆอยู่ไหนกัน ยิงสุ่มไหมครับยิงสุ่มไหมครับผม อ่ามันอยู่ข้างล่างครับเจ้าหนูโจรสลัดเขายังไปดันก้อนเดิมอยู่ข้างล่างนะ มาจรวดนี้เลยไอ้เจ้าหนูโจรสลัดมันเป็นหนูที่ถ้าเกิดเราปล่อยให้ถึง late game เนี่ยมันจะทำลายกำแพงแรงมากนะครับแล้วเราก็อาจจะแพ้ได้เลยนะคือเผลอแป๊บเดียวอ่ะมันยิงจานผลไม้แค่ประมาณชุดสองชุดนะครับกำแพงก็แตกแล้วเว้ย ซิดนีย์อีกตัวอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ <laughs> เรียบร้อยมานี่เลยมานี่เลยน้องหนูมานั่งจรวดข้างๆกันเลยนะ โอเคครับผมโอ้ไว้ว่าจังหวะนี้เจ้าหนูโรบินฮูดเขาน่าจะหลุดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมันไม่เจอเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอไปเดินหาก่อนเลยกันนะครับ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอ้โหน้องหลุดอย่าแกล้งน้อง อย่าแกล้งน้องหนูฉันมาชนะฉันไม่ได้มาโยนเกม มานั่งจรวดไกลซะนะเจ้าหนู เอ้ยเดี๋ยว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 ขอผูกสี่ตัวก่อน
Has been dispatched.
แต้มนี่แค่สามพันได้ไงวะ